วันนี้เราลดราคาให้พิเศษไปเลยนะครับ 100,000 บาทด้วยกันเหลือ
Audio Jungle.
สวัสดีครับสวัสดีครับผมนะครับวันนี้เรามาพบกันกับผมฟุก KRsmartCar นะครับวันนี้นะครับผมก็จะมีรถเป็น Toyota Fortuner 2.4V ปี 2016 นะครับผมเป็นตัวขับเคลื่อน2ล้อนั่นเองก็คือในโฉมของเขาก็คือได้เป็นตัวท็อปเลยก็ว่าได้นะครับถ้าท็อปกว่านี้ก็คือจะเป็นพวกขับ4แล้วก็เป็นเครื่องยนต์ที่ขนาดใหญ่กว่าก็คือเป็นเครื่อง 2.8 นั่นเองนะครับคันนี้นะครับผมเรามาจัดราคาพิเศษให้เลยนะครับจากที่เคยได้จัดจำหน่ายไปอยู่ที่ 900,000 กับ 9,000 บาทนะครับวันนี้เราลดราคาให้พิเศษไปเลยนะครับ 100,000 บาทด้วยกันเหลือ 800,000 กับอีก 9,000 บาทนะครับผม 800,000 กับอีก 9,000 บาทนะครับผมก็เดี๋ยวเรามาเริ่มดูเริ่มชมกันได้เลยนะครับ ก็ด้านหน้านะครับผมก็จะเป็นชุดไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์นะครับผมมีเป็นไฟ daylight ไฟตัดหมอกให้เรียบร้อยนะครับ ด้านหน้าสวยๆเลยนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นสีเทานะครับหรือว่าเป็นสีบรอนซ์เงินนั่นเอง กระจังหน้าสวยๆแล้วหล่อกันเลยนะครับ ก็รุ่นนี้นะครับผมถือได้ว่าเป็นรุ่นคุ้มทุนนะครับ รุ่นคุ้มทุนก็ราคาไม่แพงนะครับคุณลูกค้าซื้อไปก็สามารถไปเปลี่ยน ไปแปลงหน้าเป็นตัว Legender ได้หรือว่าเป็นรุ่นที่ใหม่กว่าได้นั่นเองนะครับ มาชมกันที่ด้านข้างกันต่อนะครับผมล้ออันนี้ยังเป็นล้อแม็กเดิมศูนย์อยู่นะครับล้อแท้ศูนย์เลยเปลี่ยนยางใหม่แล้วเรียบร้อยนะครับ เป็นล้อแม็กขอบ18เป็นยางให้ใหม่นะครับ1ชุด ไฟเลี้ยวมุมกระจกนะครับบันไดข้าง แล้วก็อันนี้เลยมือเปิดนะครับสามารถกดเปิดล็อกปิดล็อกได้ทั้งสองฝั่งนะครับเพราะว่าเป็นตัวกุญแจรีโมทแบบ smart key นั่นเองนะครับ
สามารถดูย้อนหลังได้นะคะ เราขาย990,000จริง
ใช่ครับผม ไม่ใช
เพราะเราเค่ยรีวิวใช่ไหม
990,000นะครับผมขายที่ 900,000กับอีก 9,000 นะครับตอนนี้เราปรับให้เลย 100,000 บาทนะครับผมลูกค้าเงินสดก็จบที่ 800,000 กับ 9,000 ได้เลยนะครับ เบาะหนัง อะไรเรียบร้อยนะครับผมก็ตามที่คุณพี่มุกได้แจ้งเมื่อสักครู่นี้นะครับสามารถไปรับชมย้อนหลังกันได้เลยในช่อง YouTube ของเรา เบาะหนังสวยๆนะครับ ที่นั่งด้านในก็คือกว้างเพราะเป็น7 ที่นั่ง
รถจริงนะคะ ก็ยังตกใจเลย
<laughs> เพราะว่าท่านผู้บริหารเขาจัดลดราคาให้นะครับเราก็ มาจัดให้กับคุณลูกค้ากันต่อ โอเคครับมาดูโครงสร้างกันต่อนะครับไม่ใช่ว่ารถไปประสบอุบัติเหตุมาหรือว่าอะไรมานะครับเขาจัดโปรโมชั่นให้จริงๆ ต้อนรับโปรโมชั่นเดือน 9 นะครับพอดี กว่าจะถึงคิวที่ on air นะครับผมก็อาจจะอยู่ช่วงกลางๆเดือนแล้วนะครับผมเพราะว่าตอนนี้เราถ่ายทำก็อยู่เป็นช่วงต้นเดือนอยู่นะครับยังไงก็ถ้าคลิปนี้ได้ on air ก็สนใจรีบโทรมาจองก่อนได้นะครับนี่ช่องแอร์เราก็มีมาถึงยันด้านหลังเลยนะครับผม
ด้านในมีแถมอะไรให้เอ่ยตรงนู้น ถัง
มีถังเขาเรียกว่าอะไรนะ
ดับเพลิง
ถังดับเพลิง ถังดับเพลิงเบื้องต้นมีแถมให้นะครับ
เคยติดแก๊สไหมคะ
รถเป็นเครื่องยนต์ดีเซล นะครับผมไม่ได้ติดแก๊สแน่นอนนะครับ
แล้วรถก็ไม่ได้เป็นอะไรด้วย
ใช่ครับผมก็คือเรามาจัดโปรโมชั่นให้แต่ถ้ายังภายใน30 กันยานี้ถ้ายังไม่มีใครจองก็เดี๋ยวเราก็อาจจะปรับขึ้นมาปกตินะครับ
เปิดปิดง่ายๆ
ใช่ครับผมหรือว่าสามารถกดที่รีโมทก็ได้เหมือนกันแต่ว่าพอดีรีโมทอยู่หน้ารถนะครับ สวยๆเลยนะครับ
มีกล้องด้วย
มีจอมีกล้องมีตัวนำทางให้เรียบร้อยนะครับอันนี้คือ Memory Card เราเอา map มาใส่ไว้ให้รอแบบรีวิวให้ดูเลยนะครับ
เหลือคันเดียวใช่ไหมคะ
มี ในสีนี้เหลือคันเดียวนะครับผมในสีนี้เหลือคันเดียวนะครับ ลองมาชมกันนะครับ ภายในคือน่าจะเป็นงานหนังที่แทรกเข้ามานะครับกระจกปรับขึ้นลงออโต้ทั้ง4บานนะครับผมปรับออโต้ได้4บานเลยนะครับ ชอบใจมากราคาโดนใจมากเลยนะครับลดให้ทีเป็นแสนเลย <laughs> ไหนๆก็จะลดแล้วนะครับลดให้ทีก็คือเป็นแสนเลย ส่วนในรุ่นนี้นะครับผมก็คือเป็นตัวเขาเรียกว่าเปิดตัว Fortuner โฉมใหม่เป็น New Fortuner ก็คือในเรื่องของทางเบาะด้านฝั่งคนขับจะได้เป็นตัวปรับไฟฟ้านะครับแต่ว่าเบาะคนนั่งยังเป็นปรับธรรมดาอยู่
เดี๋ยวก่อนออกนะคะขัดล้างให้สวยงามเลย
ใช่ครับผม
เดี๋ยวดูกุญแจนิดนึงค่ะ
กุญแจได้ดอกรีโมท2ดอกครบนะครับ แล้วก็พวกเป็นชุดควบคุมกระจกไฟฟ้าปุ่มสตาร์ทพวกนี้
ใน YouTube มีนะคะ
ใช่ครับผมลองไปเรื่อยๆหาดูกันนะครับ
แล้วก็เลขทะเบียนชัดเจน ใช่คือเราขาย 909,000 จริงๆนะคะแต่ว่าคันเรามันเป็นขบวนฟอร์จูนเนาะตอนนี้เราเหลือคันเดียวแล้วนะคะมาปรับลดราคาโปรเดือน 9 กันนะคะ
โอเคเดี๋ยวเราไปรับชมภายในพร้อมๆกันได้เลยนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตสตาร์ทรถเลยแล้วกันนะครับ เครื่องฟิตสตาร์ทติดง่ายนะครับ จะปิดประตูด้านนี้ก่อน โอเค
แอร์แบ็กมี9ลูกด้วยกัน
ใช่ครับผมแอร์แบ็กคือมีรอบคันเลยนะครับ ใช้ได้ เบรกมือนะครับผมรุ่นนี้คือเขายังไม่ได้ให้เบรกมือไฟฟ้า นะครับ นี่เลย นี่เลยนะครับ อยากไปที่ไหนอะไรก็ลองค้นหาดูเอานะครับผมหรือว่ายืนยันตัวตน ใหม่ก็ได้นะครับก็คือสามารถล้างข้อมูลของท่านก่อนได้เลยนะครับ พวกนี้ก็จะเป็นงานหุ้มหนังหมดเลยนะครับเป็น Fortuner นะครับ พวกใบเอกสารอะไรมีครบอยู่ในนี้ นะครับ ไปเปิดดูได้ก็คือเราไม่ได้เน้นแบบมารีวิวแบบให้ดูทุกซอกทุกมุมอะไรขนาดนั้นเพราะว่าเราได้เคยรีวิวไปแล้วนะครับผมนี้เราจะมาเกี่ยวกับในเรื่องของจัดลดราคาให้ อย่างเดียวเลยนะครับ
แค่ดูก็คุ้มแล้วนะคะ
แล้วก็ตอนนั้นที่รีวิวคือยังไม่ได้ใส่ memory card ในการนำทาง นี่ก็คือเอาการ์ดเกินมาอะไรมาใส่ให้เรียบร้อยเลยนะครับ
เลขไมล์ค่ะ
เลขไมล์ที่ 180,000 โลนะครับ 180,000 โลรถปี 2016 นั่นเองนะครับ ครับพวกพวงมาลัย multifunction หุ้มหนังมีโหมดอะไรต่างๆให้เลือกนะครับเป็น Paddle Shift พวกเนี้ย คือมันครบอยู่แล้วนะครับ ไฟด้านบนเป็น LED นะครับมีแอร์หลังอะไรเรียบร้อย นะครับฝ้าเพดานสะอาดเอี่ยมอ่อง แล้วก็จะมีเป็นกระจกส่องหน้าด้านคนขับให้ด้วยนะครับ ปิดไฟก็ดับเปิดปุ๊บไฟก็ติดนะครับ
รถไม่โทรมนะคะ ก่อนออกเดี๋ยวเราจะทำการสปาภายในขัดสีเคลือบเงาให้อีก
ใช่แล้ว
รีบจองเลยนะคะ คันนี้อยู่ไม่นาน
อยู่ไม่นานแน่นอนนะครับผมเพราะว่ามันเป็นคันสุดท้ายของในล็อตที่ผ่านมานะครับก็คือล็อตนั้น20
ใช่ค่ะ
กว่าคันนะครับแต่ที่เรารีวิวไปเรารีวิวแค่ไม่กี่คันเพราะว่า
6 7 คัน
รถมันเหมือนกันนะครับเราก็เลยไม่รู้เราก็ไม่รู้จะรีวิวอะไรเพราะว่าถ้าให้พูดมันก็จะได้จะพูดเดิมๆพูดวนลูปทั้ง20คันแล้วก็เลยเอาแค่
ใช่
5-6 คันพอเพราะว่าเลขไมล์มันไล่ๆกันแล้วก็คือสภาพนี่คือเหมือนกันทุกคัน นะครับ
สีนี้จะมีแค่สีเดียวแต่เรายังมีเป็นสีขาวและสีดำอยู่นะคะ
อันนั้นราคามันก็จะพุ่งทะยานขึ้นไปเพราะว่ามันเป็นตัวที่ท็อปกว่าอะไรกว่านะครับ
ปี 18 ปี 20 ยังมีนะคะแต่ปี 16 เหลือคันนี้คันเดียวแล้ว
ใช่ครับผม เราเลยจัดลดราคาให้พิเศษเลยนะครับสำหรับท่านใดที่ออกไปก่อนก็ต้องขออภัยด้วย
ใช่ค่ะ
นะครับ
ดูย้อนหลังได้จริงๆของเราไม่มีบวกราคาเพิ่มแล้วลดนะ
ใช่ครับผม
นี่รถก็ว่าไปตามรถนะคะ
ตามนี้เลยนะครับผมใครเห็นคลิปนี้ก่อนก็รีบ จองก่อนได้เลยนะครับผมหรือว่ามีเพื่อนที่สนใจนะครับสามารถกดแชร์ไปให้เพื่อนๆของคุณลูกค้าชมได้เลยนะครับผมก็ถ้าติดต่อแล้วก็มารับจบได้ก็เรามี ค่าขนมเล็กๆน้อยๆให้นะครับผมเป็นค่าเสียเวลาให้เรามีให้แน่นอนนะครับ
หรือว่าใครที่เพิ่งเห็นนะคะก็โทรมาถามก่อนว่ารถติดจองหรือยัง รถยังอยู่หรือเปล่า
ก็คือในวันนี้ที่เรารีวิวก็อยู่ในวันที่ จัดโปรพอดี
วันที่ 9 เดือน
นะครับ
9
แต่ว่าเราไม่แน่ใจว่าคลิปเนี่ยมันจะรันไป on air ได้วันที่เท่าไหร่นะครับผมก็ฝากติดตามกันไว้ให้ดีนะครับเดี๋ยวเราไปรับชมเครื่องยนต์กันต่อนะครับว่าจะสวยงามขนาดไหนนะครับ มาดูในทางของด้านเครื่องยนต์โอ้ฝากระโปรงค่อนข้างหนักนะครับ ก็ไม่มีอะไรก็เป็นเครื่องยนต์บล็อกเดียวกับ Toyota Revo นะครับเหมือนกันเป็นเครื่องยนต์เดียวกัน ก็ที่เหลือก็ไม่ได้มีอะไรที่ว่าจะอธิบายแล้วนะครับเพราะว่าเราได้อธิบายไปหมดแล้ว ก็แผ่นเพจจะเป็นปี16แล้วก็พวกเม็ดอาร์คตามแก้มนะครับผมน็อตฝากระโปรงก็คือไม่มีรอยแกะรอยถอดอันนี้ก็มั่นใจได้เลยว่ารถไม่ประสบอุบัติเหตุหนักๆมาแน่นอนนะครับแต่เรื่องเก็บสีอาจจะมีบ้างบางจุด เพราะว่ารถมันก็ ใช้มาสักระยะหนึ่งแล้วนะครับผมไอ้เรื่องรอยเบียดรอยขูดข้างๆรถมันก็อดไปได้ที่ว่าจะมีนะครับ
ยังไงก็คุ้มนะคะราคานี้
ใช่ครับผมเหลือ800,000เองนะครับผมจากรถใหม่ก็คือล้านกว่าบาทมาเหลืออยู่ 800,000
ซื้อสดได้ในราคา 809,000 บาท
ใช่ครับผม
ยังไม่พอคุณฟุก
อ่ะ
100,000ยังลดไม่พอ
ลด 100,000ไม่พอสำหรับคุณลูกค้าเงินผ่อนมีให้อีก 20,000 บาทนะครับคุณลูกค้าเงินผ่อนมีให้อีก 20,000 บาทลดไป120,000ง่ายๆเลยนะครับเหลือ 789,000 บาทนะครับจำไว้ดี789นะครับผมคุณลูกค้าเงินผ่อนรีบโทรมาจองนะครับโทรมาถามได้เลยครับผมก็ ท่านไหนที่ชื่นชอบครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันให้ด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวครั้งถัดไปนั้นจะมีอะไรมาให้ชมกันก็อย่าลืมติดตามไว้ดีนะครับโปรโมชั่นดีๆมีใน YouTube แน่นอนนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ